สวัสดีครับแฟนคลับของอาจารย์ภูมิเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยคู่ที่ 1 ศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้ง ทั้งคู่เคยชกกันมาที่เวทีมวยอตกนะครับ วันนั้นถ่ายทอดสดช่องอมรินทร์วันที่ 16 สิงหาคม 63 แล้วเป็นทางด้านพระแสงเล็กมุมแดงนี่เป็นฝ่ายชนะคะแนนมา คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพระแสงเล็กส.โชคมีชัย วันนี้เปิดโอกาสให้สุดหล่อเพชรเกียรติเพชร ชกแก้มืออีกครั้งที่น้ำหนัก 104 ปอนด์ ทางด้านพระแสงเล็กส.โชคมีชัยนี่เป็น เด็กหนุ่มจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นนักมวยที่มีแข้งซ้ายเนียนอาวุธหนักแรง โดยเฉพาะลูกถีบนะครับลูกถีบ เจ้าพระแสงเล็กเนี่ยเป็นนักมวยที่ มีลูกถีบที่หนักแรงนะครับทั้งตีนหน้าตีนหลังนะครับ ถีบได้หนักได้แรง เป็นมวยที่มีอาวุธออกได้หนักออกได้แรงนะครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกครับเป็นนักมวยที่มีพรสวรรค์นะครับ ที่ปักใต้เนี่ยน้ำหนักรุ่น102 103 104 105 ปอนด์เนี่ย เป็นเบอร์ต้นๆของปักใต้นะครับเป็นมวยเก่งจากใต้จากสุราษฎร์ธานี ฟอร์มหลังก็มี ชนะคะแนนเจ้าสังทองนะครับแล้วก็มาชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งศิษย์ครูเยี่ยม ซึ่งวันนั้นหลังจากการชกกับซุปเปอร์เจ๋งนะครับที่ลุมพินี มีเรื่องเล่าขานนะครับเรื่องดราม่าอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะการที่กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วให้ พระแสงเล็กชนะคะแนนซุปเปอร์เจ๋งศิษย์ครูเยี่ยม2-1 เสียงนะครับ โดยมีราคาไหลไปถึง50 40 50 1นะครับ แล้วก็ท้ายๆเจ้าพระแสงเล็กนี่ พยายามออกอาวุธเบียดขึ้นมานะครับแล้วก็ยกห้ามาถอยตั้งรับ ออกฝีมือออกลูกฝีมือออกลูกฉลาดนะครับ แต่ว่าเซียนยังมองว่า ยังไม่ทันยังไม่ผ่านนะครับ ราคายังอยู่ที่ทางด้านเจ้าซุปเปอร์เจ๋งศิษย์ครูเยี่ยม เป็นต่ออยู่หลายหนึ่งกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วชูมือให้ทางด้านพระแสงเล็กเนี่ย ชนะคะแนนไปแบบ2-1 เสียง หลังจากการชกแล้วเนี่ย ก็มี หลายท่านนะครับเซียนหลายท่าน ก็มาบ่นมาพูดกันถึงเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะเฮียทีที่ได้99เนี่ยเจ้าของ ผู้สนับสนุนนะครับซุปเปอร์เจ๋งเนี่ยบอกโอ้โหมวย แบบนี้นะครับชกแบบนี้ ราคา30 40 50 1เนี่ยแล้วมาได้แค่นี้มี ยกห้ามีลูกเตือนลูกอะไรแล้วไปถอยตั้งรับนะครับให้ชนะเลยเนี่ย เขาก็ยัง งงกับการตัดสินของกรรมการนะครับ แต่วันนั้นดูทางด้านเจ้า พระแสงเล็กเนี่ยก็ได้อาวุธเยอะนะครับได้ลูกเหลี่ยมลูกฝีมือ แต่ว่าทางด้านซุปเปอร์เจ๋งได้ลูกหนักลูกแรงนะครับ ก็แล้วแต่มุมมองของกรรมการนะครับวันนั้น ผมดูว่ามันก็เบียดนะครับเบียด แต่ว่าทางพระแสงเล็กมีลูกจับเชือกเหนียวเชือกอยู่ ที่จะเป็นตำหนิให้กรรมการในตัดสินได้นะครับแต่ว่าพอกรรมการตัดสินมาให้ทางด้านพระแสงเล็กส.โชคมีชัย เป็นฝ่ายชนะคะแนนเนี่ย ก็มีหลายท่านที่บอกว่ามันเป็นการตัดสินที่ไม่ค่อยยุติธรรมนะครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์เจ๋ง เจ้าซุปเปอร์เจ๋งนี่ซ้อมอยู่กับครูเยี่ยมนะครับบ้านหนองโบดนางรองนะครับออกจาก นางรองมาทางโนนสุวรรณนี่อยู่ซ้ายมือนะครับ ประมาณสัก 5-6 กิโลอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือครับ ค่ายนี้สมัยที่ครูเยี่ยมยังแข็งแรงอยู่นะครับก็มีเทรนเนอร์หลายท่านที่เข้าไปช่วย เข้าไป train นะครับนักมวยแกร่งและเก่งแทบทุกตัวนะครับสำหรับทีม งานของค่ายศิษย์ครูเยี่ยมจากอำเภอนางรองนะครับ หลังจากนั้นก็มีมาชนะคะแนนเจ้า สุดหล่อเพชรเกียรติเพชรคู่ชกวันนี้นะครับที่ลุมพินี วันนั้นชกกันนะน้ำหนัก104 ปอนด์เช่นนี้นะครับแต่ว่า พอมาชั่งน้ำหนักตอนเช้าเนี่ยสุดหล่อ มา 103.7 นะครับ 103.7 ขาดอยู่ 0.3 ส่วนทางด้านเจ้าพระแสงเล็กส.โชคมีชัยเนี่ย มา 104.2 ลดอยู่ 0.2 นะครับแต่ว่ารูปร่างของคู่นี้นะครับสุดหล่อนี่สูงยาวกว่า ความหนาเนี่ยใกล้เคียงกันครับ ทางสุดหล่อได้ลอยได้สูงกว่า น้ำหนักเนี่ย น่าจะเยอะกว่าได้ซ้ำไปนะครับแต่ว่าชกกลางคืนแล้วมาน้ำหนักขาด โอ้โหนะครับสำหรับสุดหล่อ ความแข็งแกร่งอะไรนี้ก็ลดลงไปนะครับ แต่ว่าไฟนี้น้ำหนักเท่าเดิมนะครับน้ำหนักเท่าเดิม ผมเชื่อแน่ว่าทางทีมงานของสุดหล่อเนี่ย คงจะทำน้ำหนักมานะครับมาลดนิดหน่อยครับไม่ใช่มาขาดเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยน่าจะมาให้มันเกินสักนิดนะครับทำน้ำหนักมาดีๆ เพราะว่าชั่งน้ำหนักตอนเช้าแล้วก็ต่อยกลางคืนนะครับต่อยกลางคืน ยังไงก็ฟื้นทันอยู่แล้วนะครับ นี่มาขาดนะครับทำให้น้ำหนักเสียเปรียบทางด้านเจ้าพระแสงเล็ก พระแสงเล็กมาน้ำหนักดีกว่าแล้วก็ อาศัยความแข็งแกร่งอาศัยลูกเหลี่ยมลูกฝีมือนะครับเอาตัวรอดไปได้นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนแบบดูเดือด แต่ว่าวันนั้นนะครับวันนั้นถ้ายกเทปยกการชกทั้งหมดนะเกมการชกทั้งหมด มาเป็นชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ผมว่ากรรมการเนี่ย ชูเจ้าสุดหล่อ ค่อนข้างแน่นะครับ เพราะว่าสุดหล่อเนี่ย ต้นๆเนี่ยเดินรับอาวุธครับเดินช้าครับเดินช้า โดนแข้งซ้ายของเจ้าพระแสงเล็กเนี่ยตูมตูมครับท่านเดินรับแข้งรับหมัดโดยเฉพาะลูกถีบนะครับ ถีบเจ้าสุดหล่อเนี่ยกระเด็นกระดอน วันนั้นพูดได้เลยนะครับว่าเจ้าสุดหล่อเนี่ยแพ้ลูกถีบ ยก3ยก4ยก5ปลายยก3แล้วก็ยก4นะครับเดินปั้มตีขวางหน้าเสียบแต่ละดอกแต่ละทีโอ้โหนะครับ เสียบเข้าเต็มเต็มท้องเต็มเต็มหน้าอกของเจ้าพระแสงเล็ก มีอาการแทบลาลงเหมือนกันครับแต่ว่า พอตีไปตีไปก็ ขึ้นมาก็เจอลูกถีบลูกตีนซ้าย โดยเฉพาะยก4มาโดนถีบ2ทีแล้วก็ยก5ครับ ถีบล้มทั้งยืน ราคาก็เบียดนะครับเบียดเบียดหมดยก กรรมการก็รวบรวมคะแนน ชูมือให้ทางด้านพระแสงเล็กส.โชคมีชัยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ ทั้งที่วันนั้นสุดหล่อเนี่ยเดินขวางหน้าค้ำแทงออกอาวุธตีน ออกอาวุธหมัดขวานำไปนะครับทำได้ดีทำได้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอมาล้มมันก็หายนะครับ กรรมการเลยให้ทางด้านพระแสงเล็กชนะคะแนนไป วันนี้ผมว่าทางทีมงานจะต้อง วางแผนมาดีครับ เริ่มต้นที่น้ำหนักเลยครับน้ำหนัก จะต้องมาดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับ มาอย่าให้ขาดนะครับมาเกินนิดหน่อยแล้วก็ มาลดตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายๆมาต่อยเนี่ย ร่างกายก็จะฟื้นทันอยู่นะครับอย่าให้เสียเปรียบน้ำหนัก เราสูงกว่าลอยกว่าอยู่แล้วนะครับ สูงกว่าลอยกว่าอยู่แล้ว ก็น่าจะแก้มือได้นะครับ แล้วก็อยู่ในทีมงานของคนจัดนะครับเพชรเกียรติเพชร นะครับทางด้านสุดหล่อเนี่ยอยู่ทีมงานเกียรติเพชรเป็น มวยเจ้าถิ่นนะครับ มาจากทีมงานสจารุวรรณนะครับมาอยู่กับทีมงานเพชรเกียรติเพชรเด็กหนุ่มอายุ17ปี จากพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีนะครับมวยขวา ช่วงหลังก็ดีวันดีคืนนะครับอาวุธหนักแรงโดยเฉพาะลูกตีนขวา หมัดหนักศอกคมครับปั้มตีรุนแรงเข่ายัดไส้ขวางหน้านะครับ คล้ายๆกับเจ้าทางด้านเพชรรุ่งเรืองอตึกแดงนะเพชรรุ่งเรืองที่เด็ด99เนี่ย ต่อยคล้ายๆกัน แต่ว่าทางด้านเจ้าสุดหล่อเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับประสบการณ์ ความแข็งแกร่งนี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับต้องเสริมสร้างกระดูกไปเรื่อยๆ ฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนเจ้าภูมิใจไทยสสประกรณ์พรสุรินทร์วันนั้นเบียดเบียดนะครับ เบียดแต่ว่าท้ายๆก็ หลงเหลี่ยมหลงเชิงไป แล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้ากสิกรนายกเอท่าศาลานะครับ ที่กสิกรก็คนที่มาชิงแชมป์กับยอดบัวงาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่แพ้ยอดบัวงามไป ทางด้านสุดหล่อก็แพ้คะแนนกสิกรมา แล้วก็มาเสมอแล้วก็ชนะคะแนนชิปจอยพีบุญหลาย แล้วก็มาชนะคะแนนเพชรนายเยสิทธิ์นายกอนง สุดท้ายก็มาแพ้คะแนนคู่ชกวันนี้นะครับ เจ้าพระแสงเล็กสอโชคมีชัย แบบเบียดเสียดสูสีครับวันนั้น วันนี้นะครับถ้าทีมงานของทางด้านสุดหล่อนะครับ ต้องเตรียมตัวมาดีๆอยู่แล้วครับศึกษาการ ชก ในไฟที่แล้วนะครับ โดยไฟที่แล้วเนี่ยไม่ได้แพ้เข่าไม่ได้แพ้เตะนะครับ ผมดูแล้ววันนั้นแพ้ลูกถีบโดยเฉพาะนะครับ มวยทำดีๆมานะครับมาโดนถีบล้มถีบล้มสองที ราคาก็กลับไปแล้วก็มาโดนอีกนะครับทำมาดีขวางหน้าเสียบแทงจึกจึกจึก เจ้า พระแสงเล็กเนี่ยแทบจะยอมอยู่แล้วนะครับก็ลุกขึ้นมามาโดนลูกถีบล้มอีก กรรมการก็รวบรวมชนะคะแนนให้ทางด้านพระแสงเล็กชนะคะแนนไป แต่วันนั้นนะถ้าเกมการชกวันนั้นมาชกอยู่ช่องเจ็ดสีนะครับ ราคาไหลมาทางสุดหล่อแล้วก็เป็นฝ่ายชนะคะแนนแน่ครับชกแบบนั้น เพราะว่าสุดหล่อเนี่ยขวางแทงนะครับ มวยคู่นี้ราคาเรทเปิดมาคงไม่แพงนะครับเริ่มต้นคงไม่แพง คงจะเปิดมาแบบสูสีนะครับแต่ว่าผมอยากให้ แฟนคลับของอาจารย์พรหมเนี่ยเข้าไปทางด้านสุดหล่อนะครับ มวยแบบนี้ยกต้นๆอย่าไปเดินรับอาวุธมากนะครับ ถ้าไปเดินรับอาวุธแล้วราคาไหลไปทางนั้นนะครับหรือว่าไหลต่อไปทางเจ้าพระแสงเล็กก็รีบลองเลยนะครับไม่ต้องรอ เดินจับตีเมื่อไหร่ขวางหน้าเมื่อไหร่ราคากลับไหลกลับมาแน่นอนครับเพราะว่าตัวใหญ่แล้วทำแล้วเห็นนะครับ ยิ่งเป็นมวยของคนจัดเนี่ยโอ้โหต่อยที่นี่นะครับหน้าเสือตัวเงินไม่เป็นรองนะครับ ผมยังชอบไปที่เจ้าสุดหล่อนะครับ มวยจาก พิบูลมังสาหารบ้านผมเองนะครับน่าจะเอาชนะล้างแค้นได้สำเร็จครับวันนี้ ผมดูโปรแกรมมวยวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับของศึกมวยไทยเจ็ดสีเนี่ย โอ้โหบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดครับอาทิตย์นี้ และถึงแฟนคลับของอาจารย์พรหมนะครับสำหรับการดูวิเคราะห์วิจารณ์ของ บรรดาเซียนหลายๆท่านนะครับที่ มีจิตอาสาแสวงหาข้อมูลมาแบ่งปันพวกเรานะครับให้ดูเยอะๆไปเลยนะครับดูเยอะๆมีหลายท่านนะครับเราก็ดูไปได้หลายที่หลายท่านมา แล้วก็นำข้อมูลดีๆของเขานะครับมารวบรวมมาจดจำไว้นะครับแล้วก็ใช้เป็นข้อมูลในการไป หาเงินหาทองหารายได้ให้กับครอบครัวนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะมีเซียนหลายท่านวิจารณ์เนี่ยวิเคราะห์เนี่ยเราก็ไปดูข้อมูลจากเขานะครับแล้วก็มาแสดงความขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับเราอาจจะขอบคุณเขา ด้วยการเขียนคอมเมนต์เข้าไปแสดงความคิดเห็นได้นะครับ เธอจะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บรรดาท่านที่หาข้อมูลให้เรา จากใจจิตอาสานะครับ สำหรับแฟนคลับของอาจารย์พรหมนะครับ ท่านใดมีความคิดเห็นอะไรนะครับ ก็สามารถลงคอมเมนต์ลงแสดงความคิดเห็นได้ ทำสบายนะครับ อย่าไปถือสาหาความกันนะครับ เราต่างความคิดต่างความเห็นกัน แสดงออกมาได้นะครับ บางท่านอาจจะชอบแดง บางท่านอาจจะชอบน้ำเงินนะครับ ก็แสดงความ รู้สึกความคิดเข้ามาได้นะครับ ผมยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับ แล้วก็แฟนมวยก็ให้กำลังใจซึ่งกันนะครับท่านนี้ขอให้แฟนคลับของอาจารย์พรหมจง โชคดีและร่ำรวยนะครับ ดูมวยเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ให้ได้เงินเยอะๆนะครับ และวันที่ 1ก็ขอให้โชคดีนะครับ รับรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 กันไปทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ